สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับผมแท็กซี่เช่นเคยครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามในคลิปนี้นะครับมานั่งตรงนี้นะครับก็ครบอีกแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับก็มาเจอกันแบบนี้นะครับกับรายการตอบถามตามโพสต์นะครับก็รายการนี้ก็จะจัดเรียกว่าหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้งนะครับก็คือจะมีเรื่องราวที่ ลูกเพจได้มาถามนะครับในโพสต์หน้าเพจนะครับก็แอดก็จะมาดูคำถามว่าคำถามไหนน่าสนใจหรือว่า ควรจะอธิบายต่อหรือยกตัวอย่างให้เห็นอาญาให้เห็นภาพนะครับเพื่อเป็นแนวทางการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็จะได้เข้าใจตรงกันเนาะหนึ่งรอบสัปดาห์เรามาเจอกันหนึ่งครั้งกับรายการตอบถามตามโพสต์นะครับเขาถามอะไรมาแอดก็ตอบไปตามนั้นแอดโพสต์อะไรไปก็มีคนมาถามแล้วแอดก็มาตอบแค่นั้นเองนะครับรายการนี้จะเป็นเรื่องการตอบคำถามเนาะมันจะได้ชัดเจนนะครับท่านที่ต้องการ ถามคำถามนะถ้าไม่เร่งด่วนก็มาถามใต้โพสต์ได้นะครับพยายามนิดนึงอยากให้เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับที่แอดโพสต์เนาะหรือว่าใกล้เคียงกันอะไรประมาณนี้บางที เเข้าใจแหละว่าแต่ละคนก็มีปัญหาแตกต่างกันนะแต่พอมาถามปุ๊บมันคนละเรื่องกันโพสต์เรื่องปุ๋ยฮอร์โมนก็ไปถามเรื่องยาฆ่าหญ้าอะไรเงี้ยหรือโพสต์เรื่องยาเชื้อราไปถามยาแมลงบางทีเอ่อเข้าใจครับว่าตอนนี้ลูกเพจของเราเนี่ยมันหมื่นสามพันกว่าคนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแอดก็จะ เรียกว่าเริ่มเริ่มเริ่มงงๆแล้วเริ่มกงกงแล้วนะฮะเริ่มงงๆนะฮะเริ่มเริ่มอายุเยอะนะครับบางทีมันปรับสมองไม่ทันนะครับพยายามช่วยกันนิดนึงหรือว่าท่านใดที่มีคำถามอ อยากจะถามเป็นการส่วนตัวนะครับก็ถามมาทางช่องทางแชทในเพจได้เลยนะครับหรือถ้าใน YouTube ก็ฝากคำถามไว้ได้หรือว่าถ้าต้องการโทรก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก อีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก แค่นั้นเองโทรมาสั่งยาหรือมาปรึกษาก็ได้นะครับก็ มีทั้งระบบโอนเงินและเก็บปลายทางเนาะมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรจะเอาอะไรใช้อะไรก็เดี๋ยวแอดส่งไปให้แล้วก็ไปเคลียร์กันไปจ่ายกันเอาเองนะครับเพราะว่าแอดจะพยายามใช้เวลากับส่วนนั้นให้น้อยที่สุดเนาะจะพยายามมาใช้เวลาให้ความรู้กับลูกเพจ โดยส่วนใหญ่มากกว่านะครับใครที่ต้องการยาหรือต้องการปรึกษานะครับก็นอกรอบเอาแล้วกันนะครับจะมาช่องทางแชทช่องทางโทรศัพท์ช่องทางไหนก็สุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับตอบถามตามโพสต์นะครับ วันนี้มีเรื่องค่อนข้างครบทั้งปุ๋ยฮอร์โมนยาแมลงแล้วก็ยาฆ่าหญ้าเนาะเรามาเริ่มกันที่โพสต์นี้นะครับในรอบหนึ่งสัปดาห์แอดมีการโพสต์ชุดนี้ไปนะครับเป็นเป็นตัวปุ๋ยเกตสามสิบ สิบ สิบเนาะแล้วก็มีฮอร์โมนตัว ทีแลนนะครับหรือ บาเซโลสเตรอยนะครับหรือตัวเขาเรียกว่าบาซิโนไลท์นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่แอดรู้จักค่อนข้างดีนะเป็นอะมิโนเข้มข้นจากสัตว์นะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดหรือรู้สึกว่าจะเป็นเป็นวัวนะเป็นวัวเป็นผลิตภัณฑ์ของเกาหลีนะครับก็แอดจะเชี่ยวชาญชำนาญตัวนี้มานานละแต่ก็ไม่ได้หยิบมานะครับวันนี้มีโอกาสได้หยิบมาเข้าชุดนี้ก็เป็นชุดเรียกว่าชุดเร่งต้นเร่งใบแล้วกันนะครับใครที่เริ่มปลูกผักนะครับหรือปลูก ข้าวนะครับหวานข้าวหรือข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นชุดเร่งต้นเร่งใบนะครับแต่ก่อนก็จะมีคู่นี้เนาะแต่ตอนนี้แอดมีตัวช่วยเสริมทำให้มันติดเทอร์โบนะครับมากขึ้นหนึ่งชุดอย่างเงี้ยใช้ได้น้ำประมาณสี่ร้อยลิตรนะครับไม่เกินห้าร้อยลิตรนะครับโดยประมาณเร่งต้นอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูคำถามเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาดูคำถามนิดนึงว่ามีใครสนใจตัวนี้บ้างไหมนะครับ ก็พอมีนะครับอ้อยใช้ได้ประมาณกี่ไร่นะครับจากคุณ เมชยานะครับเมชยาอ้าวกระดิ่งแอดหายนะครับไปไหนละเดี๋ยวหาก่อนนะอยู่ไหมอยู่ไหม นะครับอยู่ไหม นะครับอ้าวไปโดนขโมยไปแล้วอ่ายังอยู่นะโอเคอ่ะกระดิ่งแอดหาย อ่าโอเคคำถามแรกคุณเม ชยานะครับอ่านะคะนะหนึ่งชุด อ่าได้อ้อยกี่ไร่ประมาณ ห้าถึงหก ไร่นะครับโอเคไปต่อนะครับอ่าคุณคำตา ป่ากุดเลาะนะครับบอกว่าเยี่ยมเลยนะฮะโอเค อ่าคุณ มงคลชัยนะครับบอกว่าใช้กับส้มโอได้ไหมใช้ได้ครับในระยะที่ทำต้นทำใบนะครับหลังเป็นการฟื้นต้นหรือว่าระยะเพิ่งลงเริ่มเพิ่งเริ่มปลูกนะครับก็ได้เลยนะครับมันจะช่วยกระตุ้นเรื่องรากและการแตกใบใหม่นะครับได้ได้เร็วขึ้นฟื้นต้นได้เร็วขึ้นหลังจากการเก็บเกี่ยวก็ได้นะครับโอเคขออนุญาตนะครับวันนี้ค่อนข้างร้อนแอดขออนุญาตเช็ดหน้านิดนึงนะครับเดี๋ยวนั้นบอกโอ้โหทำไปเหงื่อแตกพลั่กเลยเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากนะโอเคปกติแอดจะอยู่ในห้องแอร์สบายๆเนาะแต่เวลามาจัดรายการเนี่ยต้องมาจัดในในตรงที่เป็นโกดังยามันจะร้อนนิดนึงโอเคนะครับต่อไปคุณรัชนันเขาอินอ๋อไปถามเรื่องคีโทดิม ยาฆ่าหญ้าอ่ะตัวนี้ใช่ไหมอ่ะถามก็ตอบครับนี่ยาคีโทดิมยาฆ่าหญ้าใบแคบนะครับถามว่าฉีดทับคะน้าได้ไหม อ่าปกติมันฉีดได้นะแต่มันจะมีบางบางสายพันธุ์คะน้าก็แพ้บางตัวยาบางยี่ห้อก็แรงเกินมันจะอาจจะทำให้เหลืองได้แอดแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับปลอดภัยกว่านะครับตัวฮาล็อกซิฟอปพีเมทิลนะเป็นยาจากกลุ่มเดียวกันนี่แหละยาฆ่าหญ้าใบแคบเหมือนกันฉีดทับได้ตัวฮาล็อกปลอดภัยกว่า ไปต่อนะครับคุณสมปองสามิลาถามเรื่องเชื้อราไฟท็อปนะครับในกลุ่มสิบเอ็ดมีไหมโอ้มีอยู่แล้วครับแอดมียาค่อนข้างเยอะนะอ่าหยิบมาหรือเปล่านะครับอ่าถ้าเป็นกลุ่มสิบเอ็ดเนี่ย จริงๆไฟท็อปมันไม่ได้นั่นเท่าไหร่นะต้องไปใช้ตัวนี้มากกว่ากลุ่มสี่สิบเนาะแล้วก็เนี่ยกลุ่มสี่สิบบวกสี่สิบห้าอ่ะไฟท็อป ปกติถ้ากลุ่มสิบเอ็ดถ้าจะใช้ก่อนอ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตอบแล้วไม่ไม่เข้าใจเนาะกลุ่มสิบเอ็ดเนี่ยแอดจะใช้อยู่จะเป็นตัวเนาะอะซ็อกซี่นะครับสโตบินบวกกับทีบูเป็นสิบเอ็ดบวกสามนะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ได้สิบเอ็ดบวกสามเหมือนกันจะเป็นโปรพิโกนาโซนบวกอะซ็อกซี่เนาะอ่าแต่ถ้าเป็นไฟท็อปแอดแนะนำให้ใช้กลุ่มสี่สิบตัวไดเมโทมอฟตัวนี้ดีกว่าครีมด้วยนะครับหรือถ้าชอบยาบวกนะครับก็ใช้เป็น ไดเมโทมอฟบวก อะมิท็อกทาดินนะครับตัวนี้นะครับใบไหม้นะครับจากไฟท็อปนะโอเคแล้วก็ไฟท็อปก็ใช้พวกนี้ได้ครับกรดฟอสฟอนิกนะครับอ่าจากกลุ่มเจ็ดนะใช้ได้เหมือนกันอัตราเท่าไหร่เดี๋ยวมาถามที่หลังเนาะไปไวๆนะครับ คุณนิธิตนะครับ ครั้งละสองไร่ ครั้งละสองไร่ใช้ได้กี่กี่ครั้งอ่าถ้าไปฉีดพวกพืชผักก็น่าจะได้ประมาณสามครั้งนะชุดนี้นะชุดนี้นะลืมแล้วเนี่ยพูดไปพูดมาหลงประเด็นลืมซะแล้วนะครับชุดนี้นะอ่าโอเคนะครับอ่าเราจะได้ไปต่อได้นะอ่าคุณจันทิลาคุ้มสอนนะครับชุดนี้ฉีดกี่ไร่เอาไปฉีดแปลงอะไรเอ่ยมันสำปะหลังก็ ห้าถึงหก ไร่นะครับอ่าไอ้ดอนใหญ่บอกเยี่ยมเลยนะครับคุณสุรศักดิ์สนใจติดต่อซื้อได้ทางข้อความนะครับคุณณัฐพงศ์นะครับก็สนใจก็ติดต่อทางข้อความนะครับ คุณ จักรยุทธจักรวุฒินะครับอ่านผิดขออภัยเนาะชุดนี้ฉีดข้าวได้กี่ไร่ถ้าเป็นข้าวเนี่ยจะได้เยอะ หกถึงแปด ไร่นะเต็มที่สิบไร่ไม่เกิน ไปต่อครับอ่าจบเรื่องนี้ครับโพสต์ต่อไปมีเรื่องอะไรบ้าง อ่าโอเคนะครับก็มีการส่งกำลังใจมาเยอะนะครับขอบคุณคุณกินรีเชื้อโพคุณดีดคงคาน้อยนะครับคุณจันทนาคุณแอมโมสคุณสุรางรอดไผ่นะครับคุณพิชยพงศ์นะครับคุณสมพงศ์คุณ กองแก้วบุญญานะโอเคส่งกำลังใจมาให้นะครับทุกวันนี้นะครับก็เราอวยพรกันไปอวยพรกันมาครับเราอยากให้ทุกท่านดีขึ้นมีตังค์มากขึ้นนะครับรวยขึ้นมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นแอดก็เช่นเดียวกันนะครับบางบางครั้งโอเคเงินมันก็ส่วนสำคัญมากครับแต่ความสุขในชีวิตครอบครัวเวลานะครับคนที่เรารักเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้มันสำคัญมากกว่าเราเราลอง balance ดีๆแล้วกันเนาะบางทีเห็นเยอะนะครับคนที่ มีเงินเยอะแยะแต่ก็ไม่ได้มีความสุขเท่ากับบางคนด้วยนะครับก็เป็นคนธรรมดาธรรมดานะครับพอเพียงใช้กันแบบ เลี้ยงดู ตัวเองครอบครัวอย่างมีความสุขก็เพียงพอละนะครับวันนี้ก็แอดทำทุกวันนะครับทำด้วยความสุขความที่เราอยากจะให้เพราะแอดเองก็จะจะ เขาเรียกว่ามีมีประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างผ่านมาเนาะสำหรับชีวิตก็แอดก็จะ ก็เรียกว่าเข้าเลขสี่ละนะครับก็เรียนรู้อะไรมากมายเราไม่รู้หรอกว่า เราจะไปเมื่อไหร่นะครับสิ่งเดียวที่เราทำประโยชน์ให้ให้กับตัวเราเองให้กับ ครอบครัวให้กับประเทศชาตินะครับหรือว่าเรียกว่า สายงานหรือว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ย เป็นความรู้แบ่งปันไปแชร์ไปพวกนี้สำคัญมากกว่านะครับเพราะเราไม่รู้หรอกว่าว่าเวลาเราเหลือเท่าไหร่เนาะโอเคเราทำให้เต็มที่ในส่วนของเรานะครับแล้วก็ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยๆกันแชร์ออกไปกดถูกใจแอดก็มีกำลังใจทำแล้วครับอ่ะไปต่อเนาะแอดได้โพสต์ถึงยาคุมนะครับยาคุมในผักเนาะพอท่านฆ่าหญ้าเสร็จแล้วต้องคุมใช่ไหมครับก่อนหว่านผักหรือก่อนปลูกพริกปลูกมะเขือนะครับเป็นยาคุมใบแคบนะครับตัวนี้เป็นสารอะลาคอจากกลุ่ม เค สาม นะแล้วก็เป็นตัว ซาฟูฟินาซิลเป็นซองนะจากกลุ่ม E แบบนี้หนึ่งขวดแล้วก็เนี้ยสองซองได้สองไร่นะครับใบแคบใบกว้างอ่าง่ายๆแค่นั้นเองมีคำถามอะไรไหมเดี๋ยวลองมาดูนิดนึงนะครับ อ่า อ่าคุณดวงพรนะครับสนใจให้ติดต่อทางข้อความนะครับคุณวัชรกรคุมกระเทียมได้ไหมกระเทียมนี่ขอละไว้ก่อนเนาะถ้าเป็นตัวอาราคอพวกนี้ได้แน่นอนนะครับไปบวกเพนดิก็ได้นะตระกูลหัวพวกหอมพวกกระเทียมนะจะปลอดภัยกว่าถ้าตัวนี้ไม่แน่ใจน่าจะยังมีผลเดี๋ยวรอ คำตอบจากทางบริษัทอีกทีแอดก็ไม่แน่ใจนะตัวนี้แต่ไม่น่าได้นะโอเคนะครับคำถามมีไม่มากนะครับใครที่ จะคุมพืชผักก็ค่อยมาถามที่หลังแล้วกันนะครับ ยาต่อไปที่แอดได้โพสต์ก็คือตัวยาอ้อยเนาะจะเป็นตัวไดยูรอนจากกลุ่ม ซี สอง มาบวกกับกลุ่ม O ก็คือ เอ็ม ซี พี เอ ตัวนี้คือยาคุมค่าใบแคบนะครับทั้ง เน้นไปที่คุมนะครับหญ้าอ่อนเล็กๆนะครับอ้อยไม่เกินหนึ่งเดือนเนาะบวกกับยาเก็บใบกว้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาทำงานคล้ายๆ สอง ซี ดี ที่ท่านเคยใช้แต่ตัวนี้มันฉีดข้างป่ามันได้ค่อนข้างปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวลองมาดูเนาะมีคำถามอะไรบ้างมีไหมมีใครสนใจยาอ้อยบ้างไหมเอ่อเดี๋ยวนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมงงเลยคุณอภิรักษ์นะครับ มาโสภาถามเรื่องมียาชีวภาพไล่แมลงทุเรียนไหมอ่ามันจะไม่เกี่ยวกับยาฆ่าหญ้าเนาะพักไว้ก่อนอ่าคุณยน จะจิตนะครับอ่าถามเรื่องของโรคพริกอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวแอดและไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปตอบที่หลังเนาะก็ส่งเข้ามาก็เข้าใจแหละอ่าคุณ อ่าชนัทกิจนะครับใจกล้าถามเรื่องยาคุมซูมิโซย่านะครับไม่ได้หยิบมาเนาะเป็นยาคุมมันอ่ะโอเคเอาคนที่เกี่ยวข้องก่อนเนาะชุดละเท่าไหร่นะครับ ตอบไปแล้วนะครับประมาณนี้นะหกร้อยกว่าบาทเนาะชุดหนึ่งประมาณไม่เกินสองไร่นะครับ คุณพิยดาสนใจไล่มันถามเข้ามาทักเข้ามาต้องการใช้ทางข้อความเลยเช่นเดียวกับคุณสมบูรณ์นะครับ อ่านะครับถามเข้ามาทางข้อความแล้วกันต้องการใช้ส่วนใหญ่จะถามราคาแอดจะไม่ค่อยตอบสังเกตว่าหน้าโพสต์แอดจะไม่ค่อยตอบเท่าไหร่นะครับเรื่องตรงนี้หลายๆท่านที่ขายของทางออนไลน์จะเข้าใจนะครับอ่ามันจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตเนาะท่านใดที่สนใจต้องการใช้ยาต้องการสอบถามก่อนก็ได้นะครับให้ถามมาทางข้อความนะครับโอเคยิ่งโดยเฉพาะเป็นเรื่องราคานะครับให้ถามทางข้อความนะจริงๆแอดอยากตอบมากเลยถ้าตอบไปแล้วเนี่ย พอดีแอดก็จะมีคนที่เขาทำเพจคล้ายๆกันเนี่ยแล้วแล้วเน้นเรื่องของการขายปั๊บเรียบร้อยนะครับ <laughs> ถ้าไม่อยากให้แอดเรียบร้อยเนาะทำตามที่แอดบอกเรากันโอเคต้องขออนุญาตเรื่องนี้ไว้ด้วยเนาะโอเคไปต่อนะครับ ไปก่อนไปก่อนนะครับเอ่อโอเคก็วันก่อนแอดมีการโพสต์ไปเนาะมีหลายๆคนมาให้กำลังใจบอกแอดช่วงนี้หน้าร้านจะเงียบมากเนาะไม่ใช่ฤดูด้วยแหละอ่าจะบอกว่าไม่ใช่ฤดูเพราะว่าแอดเนี่ยอยู่ในฝั่งพืชไร่นะครับจะต้องรอฝนก่อนถ้าไม่มีฝนเนี่ยไม่มีการทำอะไรเลยข้าวก็ไม่มีปีนี้น้ำก็มีถั่วก็ไม่ทำกันเรียกว่าวันๆหนึ่งเนี่ยแอดจะเงียบมากเลยแต่ในส่วนของออนไลน์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีลูกเพจที่สนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับโอเค อ่า ก็เลยช่วงนี้ก็โทษนะครับบางบางบางวันก็อาจจะไม่ได้มาตรงตรงหน้าเพจหรือในส่วนของหน้าร้านก็อาจจะปิดบ้างก็เลยไปช่วยแฟนขายกาแฟนะครับแอดก็จะมีอีกธุรกิจหนึ่งเป็นคาเฟ่มีขนมมีอะไรก็ใครที่อยู่ใกล้ๆหรือผ่านมามีโอกาสก็มาอุดหนุนได้เนาะเอางี้แล้วการซื้อกาแฟหนึ่งแก้วส่วนลดยี่สิบบาทนะ <laughs> มีไหมมีใครจัดรายการอย่างนี้ไหมซื้อซื้อกาแฟของแฟนแอดแล้วก็มามาลดส่วนลดได้ยาด้วยเนาะ <laughs> โอเคนะครับก็ว่ากันไปนะครับแวะมาเยี่ยมเยียนได้นะครับจะได้พูดคุยกันเนาะโอเคอ่ามีมีคนถามว่าไอ้ข้างหลังคืออะไรไอ้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นอ่าตารางแบ่งกลุ่มยาเชื้อรานะครับก็คือกลไกการทำงานของสารป้องกันกำจัดโรคพืชหรือยาเชื้อรานั่นเองนะครับหรือ เอฟ อาร์ เอ ซี หรือว่า F L A C F อะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับเรียกตามตัวย่อนี้แล้วกันนะครับมันจะเป็นกลุ่มต่างๆที่แบ่งย่อยในเรื่องของสารกำจัดแมลงเขาจะมีการบุแบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม D อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมียาย่อยๆแล้วว่ามันทำงานยังไงกลไกการออกฤทธิ์ของมันยับยั้งกระบวนการหายใจยับยั้งการสังเคราะห์สเตียรอยด์อะไรก็ว่ากันไปอันนี้จะเป็นเรื่องทางวิชาการถ้าท่านใดสนใจหรือต้องการได้ไฟล์ก็สอบถามเข้ามาแล้วกันโอเคนะครับไปต่อก่อนนะครับ เรื่องบอลเราจะไม่คุยนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนเราโดน <laughs> โอเคแอดจะหัวเราะห้าห้าไม่ได้ต้องหัวเราะเจ็ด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  <laughs> ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนๆเขาเขา อ่าที่อยู่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับแอดเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอานะฮะโอเคธรรมดาครับฟุตบอลเนาะมีแพ้มีชนะแซวเล่นกันสนุกสนุกเนาะแอดก็เป็นเป็นเด็กหงเนาะเชียร์มาอ่าตั้งแต่ อายุสิบสอง สิบสามนะฮะครับปล่อยแอดบ้างก็ได้ครับสามสิบปีได้ถ้วยสักครั้งหนึ่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวนะพอดีแอดไปโดนตรงนี้มันเลื่อนไปนิดนึงอ่ะมีโพสต์ต่อมาในเรื่องของยาอ้อยเหมือนกันจะสลับขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นสารจากกลุ่ม ซี สอง บวก ซี หนึ่ง นะครับคือไดยูรอนบวกเฮกซาซิโนนเป็นยาฆ่า และบวกฤทธิ์คุมด้วยเนาะแอดจับมาบวกคู่นี้ก็พูดง่ายๆตัวนี้เป็นยาฆ่าพวกนี้จะเก่งมากพวกหญ้ายากๆหญ้าขนนะครับก็พอได้นะครับหวายแหวนพงก็ถ้าใส่หนักหน่อยก็โอเคนะครับแล้วก็ไข่คู่กันฉีดข้าง แปลงผักแปลงมันสำปะหลังได้นะครับกลิ่นไม่มีปัญหาอย่าให้ละอองไปนะมาดูซิมีคำถามอะไรบ้างนะครับเรื่องราคาแอดจะไม่ตอบนะจะผ่านไปเร็วๆเนาะ มีคนถามเรื่องโรคพืชผ่านไปก่อนเนาะเช่นเดียวกันนะครับมีอ่ามีคุณธนาวัฒน์นะครับแอดฉีดไล่ล่องใช่ไหมครับอ่าหรือฉีดสาดอ่าฉีดไล่ล่องนะครับตัวนี้ไม่อยากให้แนะนำให้สาดอ้อยจะแดงเยอะเนาะอ่ะโอเคใครที่เป็นอ่าผู้ปลูกอ้อยแล้วกันนะครับเป็นเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยค่อยมาถามแล้วกันยาตัวนี้เนาะ พักหลังเนี่ยเอ่อแอดก็จะมานั่งดูเนาะในกลุ่มแอดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีกลุ่มที่ปลูกผักเยอะมากที่สุดเลยนะครับไล่เรียงลงมาก็จะอาจจะมีพวกพริกมะเขือถั่วแตงเนาะกลุ่มในพืชผักแล้วก็ผลไม้นะครับหลายๆชนิดนะครับเริ่มเข้ามาปรึกษามากขึ้นลองมาก็จะเป็นพืชไร่เนาะพักหลังเนี่ยกลุ่มเกษตรกรนาข้าวหายไปเยอะมากเลยเนาะแอด เอ่อทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเกษตรกรนาข้าวเริ่ม หรือว่ามีเพจอื่นๆที่เขาทำก็ยินดีนะฮะก็ไปติดตามได้เนาะไม่เป็นไรเนาะบางทีแอดทำคนเดียวก็ทำไม่ไหวนะครับมันหลายเรื่องนะครับโอเคแอดได้โพสต์ยา ของยาลาน้ำค้างแล้วก็ใบไหม้ไปเป็นยาสามตัวบอกปีนี้นะครับแอดเอาแค่นี้พอแล้วกันมันเยอะนะครับอ่าสามตัวเนี้ยอย่างที่แอดบอกกันในกลุ่มสี่สิบไดเมโทมอฟครีมนะแล้วก็กลุ่มสี่สิบบวกสี่สิบห้าเป็นไดเมโทมอฟครีมบวกอะมิท็อกทาดินนะครับและอีกตัวหนึ่งก็เป็นยาครีมเหมือนกันไซยาโซฟามิดนะครับอันนี้เป็นกลุ่มยี่สิบเอ็ดนะกลุ่มโรคราน้ำค้างและใบไหม้แอดจะใช้ประมาณนี้นะครับปีนี้โอเคมีคำถามไหมนะครับมีคุณพงศักดิ์ถามมานิดนึงนะครับเรื่องของราสนิมในถั่วนะครับมีหยิบตัวไหนมาบ้างอ่ะก็เอาตัวนี้แล้วกันง่ายๆครับเป็นโปรพิโคนาโซนบวกอะซ็อกซี่โซบินนะโอเคที่แอดตอบไปจะมีไพลาโคโซบินบวกอีพ็อกซี่โคนาโซนก็ใช้ได้นะครับ คุณแตงโมแม่ให้มาถูบ้านโอเค เซบิโอเยี่ยมดีมากเลยอ่าโอเคครับขอบคุณมากที่มาอ่า เขาเรียกว่ามายืนยันนะครับว่ายาโอเคเลยนะครับอ่าแล้วก็มีโพสต์คู่นี้นะครับเป็นยาแมลงบ้างยาเชื้อราผ่านไปเป็นยาแมลงเนาะเป็นคู่นี้ยังได้รับความนิยมต่อเนื่องนะครับเป็นสารจากกลุ่ม ซี ดี นะครับคือฟูไฟลาดิฟูโรนมาบวกกับกลุ่ม เก้า บี เนาะเป็นสารไพ อ่าไพมีโทซีนอ่ะโอเคเป็นชุดแบบนี้สี่ร้อยลิตรนะครับเกี่ยวกับแมลงหวี่ขาวแล้วก็ เพี้ยจักจั่นสีเขียวเนาะ คุณ คนเคมีเกษตรบอกว่าผสมคุโนอิชิด้วยนี่ครบจบเลยสุดยอดเลยครับอ่าสุดยอดไปเลยก็ได้นะฮะตัวนั้นก็จะเป็นยาไลอีกตัวหนึ่งเนาะก็เรียกว่าครอบคลุมหมดเลยนะทั้งเพี้ยทั้งไหลนะก็ ขอบคุณ คุณคนเคมีเกษตรด้วยอ่าเฮียหนุ่มเฮียหนุ่มนะครับ อ่าก็ติดตามกันครับเราก็แลกเปลี่ยนกันนะฮะก็มีแต่ละคนมีความรู้ด้านไหนก็นำมาแชร์แชร์กันก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเนาะแล้วก็ คุณประสงค์ถามเรื่องราคาเข้ามาเดี๋ยวไปแจ้งในข้อความนะครับขอผ่านไปก่อนเนาะแล้วก็จะเป็น คุณประสิทธิ์เรื่องของยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าตัวไหนเนาะเดี๋ยวสอบถามเข้ามาทางข้อความนะครับแล้วก็คุณ ลุงไทยชุมพรนะครับถามเข้ามาราคาสนใจตอนนี้เป็นเยอะมากเลยอ่าได้เลยครับก็สอบถามมาทางข้อความแล้วกันนะครับเรื่องของราคาเนาะอ่าผมจะผ่านไปคุณจันทิมาเช่นเดียวกันคุณแจ็คสอสมานนะครับถามเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ตอบเรื่องราคานะคุณลลิตาเช่นเดียวกันถามเรื่องราคานะครับไพมีโทซีนได้แมงหวี่ขาวไม่ได้ครับถ้าฉีดมันเดี่ยวๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันจะต้องบวกมีตัวค่าที่เจ๋งๆหน่อยนะครับประมาณนี้เนาะต่อไปนะครับ คุณเบญยทิพย์นะครับเรื่องของหนอนกออ้อยใช้ตัวไหนหนอนกออ้อยแอดแนะนำตัวนี้แล้วกันคู่นี้เลยนะครับเป็น สารกลุ่ม สอง บี พิโพนิลนะครับจะฆ่าตัวหนอนที่อยู่ในดินด้วยตัวที่มันหลบอยู่นะครับตัวอ่อนมันเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไดโควอสจากกลุ่ม หนึ่ง บี นะครับตัวนี้มันจะฆ่าตัวหนอนที่ เจาะต้นเจาะอะไรพวกนี้ได้โอเคแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับใช้กลุ่ม หนึ่ง บี บวก สอง บี แบบนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ไปต่อนะครับอีกนิดเดียวเราก็จะจบกันแล้วนะครับเวลาพอมีเล็กน้อยนะครับมีพอมีเล็กน้อยเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามีเรื่องอะไรอ่าแอดได้โพสต์เรื่องของยาเชื้อราเนาะแอดจะขายกลุ่มสามกับกลุ่มสิบเอ็ดก็คือตัวนี้เนาะทีบูโคนาโซนกับบวกอะซอกซี่กับโพพิโคนาโซนอะซอกซี่นะครับทำไมแอดถึงขายยายี่ห้อคุ้นๆไหมยี่ห้อเนี้ยสามเหลี่ยมเนี่ยครับอันนี้คือเขาชื่อบริษัทอาดามาเนาะจริงๆเนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติอิสราเอลซึ่งแอดเองก็เคยเคยทำงานที่นี่นะแต่บอกเลยว่าแอดรู้ว่ายามันค่อนข้างมีคุณภาพมากนะครับก็เลยเลือกใช้แล้วก็เอ่อเท่าที่ขายมา สี่ห้า ปีนะเรียกว่าตอบโจทย์หลายๆจุดเลยนะครับก็เรียกว่ามีทั้งเกรดพรีเมียมแล้วก็เกรดดีมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เนาะอ่าแอดเลยจะเชี่ยวชาญนิดนึงในเรื่องของยาของบริษัทนี้นะครับอ่าโอเคนะครับคุณชายเอ็มตี้นะครับบอกว่าคาสเดียลองมาแล้วนะครับใช้ดีมากเลยไม่แพ้นาติโวเลยใช่เลยครับเพราะว่าแอดเคยทำแปลงนะไปติดตามไม่ใช่เคยทำมีฝ่าย research เป็นคนทำแปลงแล้วก็ไปช่วยเขาเก็บข้อมูลเนี่ยพบว่าเรียกว่าสูสีกันเลยนะครับใบธงเนี่ยอันนี้แบบเอียงเอียงเอียงนิดๆนะอ่าแบบว่าใบธงดูอ่าตัวเนี้ยจะเขียวเขียวมากกว่านะแต่ผลผลิตพอๆกันถ้าใครชอบสายเขียวอยากให้ใบธงเขียวๆก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับนาข้าวเนาะ อ่าพวกเม็ดลีบเม็ดด่างเม็ดลายเนี่ยจบเลยนะครับอ่าคุณโอบอกตัวไหนดีกว่ากันนะครับอ่าโออ๋อถามว่าคุณไพโรจน์นะครับวง อายลานะครับถามว่าโอตัวไหนดีกว่ากันแอดก็แนะนำตัวนี้แหละครับเพราะว่าเทียบคุณภาพเนี่ยมันจะโอเคกว่าและเนื้อเป็น เอส ซี นะโอเคนะครับ ยาแก้หัวมันเน่าอ่ะพูดสักนิดนึงนะครับบางทีแบบอ่าก็เข้าใจอยู่นะอ่ะตัวนี้แนะนำหลายทีแล้วนะครับอ่า phosphorus acid บวกกับอ่าโพคลาดเนาะกลุ่มยี่สิบแปดบวกกลุ่มเจ็ดนะแบบนี้อัตราเท่าไหร่เดี๋ยวมาถามนะครับคุณปานีเนาะอ่าต้องลองใช้แล้วจากคุณกันเพชรจรัสนะครับโอเคผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็มียาอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับมีคนถามเรื่องของตัวนี้ดาซาโฟนใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นกลุ่ม O บวก สอง ซี บวก Z นะครับหรือ C นั่นแหละครับอ่าโอเคเป็น ทู โฟร์ ดี โซเดียมนะครับบวกไดยูรอนบวก ดี เอส เอ็ม เอ ตัวนี้จะเป็นยายาฆ่าหญ้าในไร่อ้อยหรือไร่มันสำปะหลังนะในมันก็ใช้ได้ประมาณสามเดือนขึ้นไปในอ้อยส่วนใหญ่ก็ นิยมเอาไว้ฆ่ายากๆฆ่าหญ้ายากๆพวกหวายแหวนพงพวกนี้นะครับโอเคนะเรื่องราคาปีนี้น่าจะอยู่ประมาณไม่เกินพันห้าสิบบาทประมาณนี้นะครับถ้าต้องการใช้ก็บอกแล้วกันมีบริการจัดส่งนะครับ โอเคเรื่องยาคุมนิดนึงนะครับมียาคุมเรื่องของยาคุมมันยาคุมอ้อยนะครับแอดได้โพสต์ตัวนี้ไปเนาะลองไปดูเนาะซูมิโซย่ากับตัวมายอรัลนะจะเป็น อิมาสพิดบวกอิมาสเพอร์สำหรับมายอรัลเป็นยาคุมคุมแห้งในไร่อ้อยใช้ได้ทั้งอ้อยใหม่อ้อยตอเนาะยังไงก็ลองมาถามต้องฉีดก่อนเลยหลังจากตัดหรือหลังจากปลูกทันทีเนาะฉีดดินแห้งๆนะครับส่วนซูมิโซย่าก็เป็นยาคุมแห้งเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเก่งได้ทั้งฆ่าทั้งคุมเนาะปักเสร็จฉีดเลยอย่ารอให้มันแตกตานะครับก็ท่านใดสนใจเรื่อง การใช้ก็ค่อยสอบถามมาทางข้อความแล้วกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาถามแต่ราคาเนาะแอดจะขออนุญาตไม่ตอบอย่างที่บอกนะครับผ่านไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้เองแอดก็บอกนะครับยาถูก อาจจะทำให้คุณประหยัดตังค์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจ่ายมากกว่านะครับและมันแพงกว่าด้วยก็คือเวลาเพราะอะไรรู้ไหมครับบางทียามันถูกเกินนะครับหรือว่าประสิทธิภาพมันไม่ได้เนี่ยพอไปฉีดไปแล้วเนี่ยมันเสียเวลานะครับแล้วพรุ่งนี้คุณก็ไปฉีดใหม่แล้วรวมทั้งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับมีค่าน้ำมันเครื่องค่าจ้างคนฉีดนะครับอีกมากมายน้ำคุณอีกรถน้ำมันที่คุณเข็นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับที่มันจ่ายแพงกว่าถ้ามันมีทางเลือกหรือคุณคุณพอมีกำลังนะครับลองปรึกษาคนที่เขามีความรู้เชี่ยวชาญเรื่องยาเฮ้ยยาตัวนี้ใช้ไม่อยู่ควรจะสลับกลุ่มไหนเปลี่ยนอย่างไรนะครับแบบนี้อาจจะทำให้ท่านประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัด เงินในกระเป๋าจริงๆด้วยนะครับโอเคเนาะโอเคนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีละเรื่องสุดท้ายนะครับอย่างบอกว่าแอดก็ได้โพสต์เรื่องของยาตอนนี้ เรียกว่ายาค่อนข้างจะพร้อมแล้วนะครับเราจะเปิดฤดูกาลกันแล้วนะครับฝนก็ใกล้จะมาแล้วนะครับก็จะมีทั้งในส่วนของยาฆ่าหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็นขอบทุกขอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พืชไร่นะครับเป็นยาฆ่าหญ้าในพืชผักนะครับนาข้าวหรือพืชสวนอื่นๆนะเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับรวมถึงยาแมลงยาเชื้อรานะครับปุ๋ยฮอร์โมนตรงนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับตอนนี้เรียกว่าครบทุกพืชทุกขอบแล้วสามารถปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับต้องการเร่งด่วนก็บอกทักมาทางข้อความทางในเพจได้เลยนะครับ YouTube ก็สามารถพิมพ์ไว้นะครับแล้วแอดก็จะแจ้งเบอร์โทรให้ติดต่อตามนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้กันไปอย่างเต็มที่เลยนะครับอย่างที่บอกนะครับทุก หนึ่งสัปดาห์สำหรับรายการตอบถามตามโพสต์นะครับท่านที่สงสัยเรื่องอะไรนะครับแอดโพสต์เรื่องนี้ก็มาถามไว้แอดจะได้มาตอบนะครับตอบถามตามโพสต์เป็นรายการแบบนี้นะครับจะได้เข้าใจตรงกันเนาะพยายามนิดนึงให้มันเป็นเรื่องที่เรากำลังคุยกันเพราะ เรื่องมันหลายเรื่องและคนมันเริ่มเยอะนะครับในในเพจเราเนี่ยทุกคนก็ปลูกพืชไร่ปลูกพืชนาข้าวปลูกผักปลูกไม้ผลบางคนปลูกทุกอย่างเลยมันจะมั่วมันจะงงนะครับถามทีละเรื่องบางทีแอดก็ต้องต้องใช้ให้เวลาแอดนิดนึงนะครับว่าทำคนเดียวเนาะคนเป็นหมื่นรุมแอดหนึ่งคนนะแอดก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ออกไปเยอะๆเพื่อให้ท่านเก่งขึ้นเวลามาคุยกับแอดจะได้คุยตรงประเด็นเข้าเรื่องเลยนะครับเราจะได้จัดการปัญหาตรงนี้ ร่วมกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้แอดด้วยแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ใช่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นให้กดแชร์ให้ผู้อื่นรับชมรับฟังเช่นเดียวกับท่านนะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับคงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ